สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคณิตศาสตร์พารวยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันศุกร์นะครับลาวพัฒนานะครับ วันนี้มีสูตรมาแจกเลขครบหลักนะครับ ก็จะเดินมาแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดงวดนะครับ เข้างวดที่แปดนะครับ เอ้ยหกงวดนะครับ เข้างวดที่เจ็ดนะครับ ผมก็จะใช้หลักพันคูณสาม หลักร้อยคูณสอง แล้วก็ หนึ่งหลักหน่วยบวกสองคงที่นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ เจ็ดห้า ได้ ได้เจ็ดห้านะครับ ก็ดูนะครับ แล้วก็ เก้าแปดครับ เก้าแปด ศูนย์เก้าคือศูนย์เก้า แปด ได้แปดนะครับ สองแปดนะครับ ออกสองแปดนะครับ สี่สามนะครับ ก็จะใช้หลักการคำนวณนะครับ ก็ ศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งบวกสองนะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นห้าบวกหกเป็นหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์บวกสี่เป็นสี่บวกเก้าเป็นสามบวกสามเป็นหกนะครับ นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ก๊อปกันดูนะครับ อันนี้คือสูตรครบหลังครับ แล้วมาวันนี้ วันนี้เลขที่ได้นะครับ เราเราเออ หลักพันนะครับ หลักพันเราคูณคูณคูณกับศูนย์นะครับ มันก็ได้กับศูนย์นะครับ ห้าคูณสองก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ มาสามนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่ให้ได้ห้านะครับ วันนี้ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ วันนี้ก็ได้ห้าสามเก้าแปดสองหนึ่งสี่นะครับ เราก็จะมาจับคู่กันในรูปลักษณะนี้นะครับ เราก็จะถอดออกมานะครับ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชุดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ชุด ผมก็จะคัดใช้แต้มนะครับ แต้มตัดนะครับ ผมว่าเฮ้ยแต้มยังไง เดี๋ยวผมให้ดูตัวตัดแต้มนะครับ ตัวตัดแต้ม ครับ ตัวตัดแต้มนะครับ มันก็จะเดิน ผมจะทำมาสองชุดนะครับ เอาสองชุดเทียบ เอาตัวชนนะครับ มันก็จะเดินมาแล้วทั้งหมดหกงวดเข้างวดที่เจ็ด เหมือนกันทั้งสองชุดนะครับ ชุด ชุดแต้มชุดนี้คิด หลักพันคูณสี่ หลักร้อยคูณเก้า หลักสิบคูณเก้า บวกเก้าคงที่นะครับ มันก็ได้ออกมาสองนะครับ ออกเจ็ดห้าแต้มสองนะครับ อันนี้ก็ได้เจ็ดนะครับ ดูนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ก็เราก็ได้นะครับ หลักพันนะครับ คูณสี่ได้ศูนย์ เก้าห้าสี่สิบห้านะครับ เก้าสี่สามสิบหกนะครับ บวกเก้าคงที่รวมกันแล้วก็ได้ศูนย์บวกสี่นะครับ เท่ากับวันนี้แต้มศูนย์สี่นะครับ อันนี้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมานี่นะครับ ใช้หลักแสนคูณแปดนะครับ หลักร้อยหนึ่ง หลักสิบหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับ วันนี้นะครับก็จะได้นะครับแปดหกสี่สิบแปดนะครับ ห้าหนึ่งห้า สี่หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ รวมกันเป็นแปดบวกสี่เป็นสองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับ ก็ได้วันนี้ได้แปดสองศูนย์ตัวแต้มนะครับสองสูตรชนกันนะครับ เราเราจะเอาเลขสองสูตรชนกันนะครับ สองสูตรชนกัน มันก็จะมันจะชนกับศูนย์นะครับ ชนกับศูนย์ เพราะว่าเลขเรามันเยอะนะครับ เลขเรามันทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเลขนะครับ เราก็จะตัดให้เหลือน้อยนะครับ เราใช้แต้มศูนย์ สองสูตรชนศูนย์ ในยี่สิบเจ็ดเลขนี้มีชนศูนย์แต้มศูนย์อยู่สองแต้มมีเก้าหนึ่ง แปดสองนะครับ หรือหนึ่งเก้า สองแปดนะครับ กลับกันบนล่างนะครับ อันนี้เราก็แบ่งสูตรกันนะครับ มันเป็นสูตรการคำนวณคณิตศาสตร์ย้อนหลังเป็น แค่เพียงสูตรคำนวณนะครับ มีเข้าไม่หลุดไม่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ มาบอก ในการคิดเลขนะครับ ว่า สามารถหลักคณิตศาสตร์เราสามารถ รัน เป็นสามารถทำเป็นหวยได้นะครับ อันนี้ก็ ฝากติดตามช่องคณิตศาสตร์พารวยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาฝากกันนะครับ สองเลขนะครับ คราวนี้ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่คอมเมนต์อะไรที่ รุนแรงนะครับ แล้วผมจะมีความเออให้เชื่ออีกหน่อยหนึ่งผมได้มีสูตรเลขตัวเดียวนะครับ เลขตัวเดียวเนี่ยมันเดินมาทั้งหมดห้างวดเข้างวดที่หกนะครับ เดินสิบหน่วยนะครับ ใช้ หลักหมื่นคูณเก้าหลักพันคูณสามหลักร้อยคูณเก้าหลักสิบคูณสี่คงที่หนึ่งนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับเก้าออกเก้าแปด เก้าออกศูนย์เก้า แปดออกแปดแปด สองออกสองแปด สามออกสี่สาม วันนี้ได้สองมันก็ตรงกับ แต้มศูนย์สองเราก็คือแปดสองนะครับ อันนี้ก็น่าลุ้นอยู่ทีเดียว ก็ ดูอย่างมีสตินะครับ ก็อันไหน ผมพยายามทำให้เป็นหลักทางคณิตศาสตร์ มันสามารถ ดูได้นะครับว่ามีหลักการคิดให้ดูนะครับ พวกพี่ป้าน้าอาก็ลองเอาไปคิดดูนะครับ วันนี้ก็มาฝากกันเป็นแนวทางในวันศุกร์ลาวพัฒนาวันที่สิบเก้าเดือนเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สองทุ่มครึ่งก็คงจะรู้ผลกันนะครับ ชอบกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ